อยู่ไหนอะกูยังไม่ได้ฟรีเลยสัตว์ซื้อเลย
นี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่
คนที่อยู่ข้างหน้าตีนไง
ไอ้ใครวะ
อันไหนของพี่อ่ะ
ไอ้ไหนไอ้ดิไหนชนะ
ไอ้เหี้ย
เว้ย
ไอ้เหี้ยมันกูไม่รู้มันโคกันไอ้สัตว์ไม่งั้นกูโคมึงแล้วเพื่อน
ไม่เหี้ยเกินเลยนะ
โคก็เหี้ยแล้วกูนัดไก่เหี้ยผักแล้วมันยังสับกูเลย
ใช่เหรอ
เออ
ของที่มึงก็เหลี่ยมมันแล้วเหรอ
บอกเดี๋ยวกูยิงให้แล้วเดี๋ยวให้มึงสับกูล้มปุ๊บเหี้ยผักไม่เอากูเลย
ไอ้ไหนตามแผนแล้วว่ะไหนตามแผนเราทำ
มันเลือกไอ้ไหนไงไอ้ผักมันเลือกไอ้ไหนไง
ไม่มี
เป็นไงเห็นปะล่ะไอ้ไหนก็หักหลังมันอีกที
เออ
อยู่ยากไว้เฮียแก๊งเนี้ยกูบอกแค่นั้นแหละ
คบไม่ค่อยได้นะ
ไม่เข้าใครออกใครเลย
พรุ่งนี้ไว้ดี
ไอ้แจ็คพี่ไปไวนะวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ต้องเดินทางแต่เช้าเลยน้องแล้วพี่ถ้าพี่ไม่ได้นอนเนี่ย
เนี่ยผมก็ไปเที่ยงคืนเหมือนกัน
พรุ่งนี้ผมไปรับสนามบินพี่ตี
แหมไอ้สัตว์
กูยืนถือป้ายรอหน้าสนามบิน
ก็ทำอะไรปกติในเมืองเลยค่ะ ใช่แล้วถ้าสมมติว่าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวนายกเขาจะดึง
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ
ว่าไงนะคะ
โฟเซนครับ
เราขยับมานี่หน่อย
ชื่อเป็นน้ำแข็งเลยนะครับนี่มาจากนิทานหรือเปล่าครับ
เปล่าครับหัวใจเป็นน้ำแข็งครับ
โอ้โหแข็งแค่ไหนครับ
ไม่มีใครละลายได้ครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
แต่ผมเป็นลาวาครับผมชื่อลาวา ละลายได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าหัวใจมันเป็นน้ำแข็งไปแล้วครับ
โอ้โห เศร้าขนาดนี้ถ้าผมเห็นคุณมีแฟนผมก็ทืบแฟนคุณนะ
ไม่ได้เศร้าครับ
เอา แล้วทำไมต้องหัวใจแข็งด้วย
ก็มีคนอยู่ในหัวใจแล้วครับ
โอ้โหแล้วไม่บอกแต่แรกอะ
เออกูรู้แต่กูอยากรู้ว่าของเซตีเท่าแบบไหน
วัดพี่เป็นวัดชนบทวัดอยู่บนเขา
เออแล้วมันขึ้นยังไงอะ
เขาไม่ท่อง
คณะธรรมยุทธ์เหรอสายธรรมยุทธ์เหรอ
เออ
สายธรรมยุทธ์เอสาเหรอ เอสาห่าง
สาย เออแต่กูว่าไม่ได้ท่องตรงนั้นอ่ะบทนั้นอ่ะพระเจ้าวาดท่อง กูไม่ได้สวด
กุศลธรรมาบทแรกกูจำได้ก่อนเป็นพระไอจี
โอ้ยเหี้ยก็เหี้ยอะไรสัตว์
อันนี้ไอ้หวังอันนี้กูรอฟังอยู่เนี่ย
กูไม่รู้
เอาใหม่ กูกา
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะมึงคิดว่ากูเป็นพระอุปชาไงสัตว์มึงมาท่องให้พวกกูฟังเนี่ย
เอาก็
ไม่ใช่มันจะเอาไอ้เหี้ยคนจะบวชสักครั้งในชีวิตนะเว้ย
ใช่
ครั้งในชีวิตเลยมันก็ต้องมีบ้างอ่ะสวดมา
ไม่ละครั้งเนี่ยครั้งนึง
ทามิทันเต
ครั้งนึงในชีวิตเนี่ยไอ้เหี้ยได้ทำครัวแล้วบ้างเนี่ยมึงอะ
เออ
ต้มท่อม
ไอ้เหี้ยเจ็ดอ่ะ
มันไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อีกไม่กี่วัน
ไม่น่าจะได้ท่อง
เหี้ยเจ็ดก็เป็นนิ้วแล้วเดี๋ยวมึงดูดิ
เป็นอะไรนะ
เป็นจริงนะเว้ยจีอันนี้เป็นจริงนะเว้ยเป็นจริงนะเว้ย
แต่กูจะบอกให้หวัง
ไปหลายคนแล้ว
บทที่สวดบ่อยสุดก็คือยัตถานี่แหละ
มันเป็นเศษใบไม้มันอุดตันเนี่ย
แล้วก็อภิวาชนะ
มันไม่ใช่แค่ใบเว้ยมันเป็นยาง
จังนู่นเนี่ยอะไรสักอย่างอ่ะกูจำไม่ได้ละ
บอกแล้วให้เลิกไอ้เหี้ยถ้าเลิกได้มึงรวยไปแล้วไอ้เจ๊
ไอเจสบอกกูอยากเมาไงกูไม่ได้อยากรวยไอเจส
โอเค
เฮ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัส
จีไอจีไอจีไม่บวชวัดเดียวไอหวังปะ
เขาบอกว่ามึงอะ
เดียวกันนะ
ถ้าหักดิบอะอาทิตย์เดียวจบเลย แต่ว่าต้องกินน้ำเปล่าไงต้องกินน้ำเปล่า
อยู่ไม่ได้หรอกตื่นมากระดูกก๊อบแก๊บทั้งตัวกูบอก
กินยาคลายเส้นไง
เดี๋ยวมัน
ตายแบบเมื่อยปวด
ไลน์แมนมาพี่แบบนึง
มันส่งผลต่อกระดูกเลย
อยู่นี่
วะ
ถ้ากินเยอะๆอะถ้าคนทุกวันเสร็จแล้วอะ
กูไม่เคยกิน
ถ้าหยุดกินปุ๊บปวดตัวเลยอ่ะกูพูดจริงๆเมื่อยจัดอ่ะ
เอาไงคนมันจะเลิกอะมันก็เลิกได้ไม่ว่ากี่วันมันก็เลิก
เจ็ดเลิกก็ละเพื่อนเลิกไหม
เลิกได้แต่ก็ไม่เลิกดีกว่าใช่ไหมเพื่อน
ไม่กูก็ไม่ได้ค่อยได้กินทุกวันก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ ตอนเนี้ยนะ ดีเยอะเลยอะดูตัวเองอะก่อนอะหนักไอ้เหี้ยเอาเงียบสักงั้น
ไอ้เจ๊กูถามได้ไหมว่าหม้อหนึ่งมันใช้งบเท่าไหร่วะอันนี้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
กูพูดแหละหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
ไอ้เหี้ย
มันก็ถูกแหละเดี๋ยวนี้มันก็ถูก
ก็ถูกเออ
เดี๋ยวนี้มันก็ถูกลงใบมันเยอะ
ใช่
แต่มันก็สารเร่งโตนะ
อืมเอาไอ้หวังไหนอะบทสวดมึงอะน้อง
ผมเลิกตั้งแต่มาดูพี่อะ
นี่ยังวกมาอยากฟังอยู่อีกหลายสัตว์ บอกไว้นี่ไปเอา
ไอ้เหี้ยหวังได้มึงไง
พระวันตุเม
ลองเป็นนิ้วนะมึง
กูรอเลยกูรองานบวชน้องกูเลย น้องกูอะปีนี้นะกูรอไปเลยใช่ป่ะน้อง
ไอ้เป๊ปเหรอไอ้เป๊ปจะบวชเหรอ
กูไม่ได้บวชเพื่อนไม่ใช่กูไอ้
นายมึงเหรอ
ไม่บวช
บวชปีนี้เหรอ
ไม่บวชไม่บวช
เอาดี
จริง
แจ็คกูจะบวชเหรอเพื่อน
ฮะ
ปีเนี้ยกูจะบวชเหรอเพื่อน
บวชที่ไหนวะ
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้พี่ตีบอกน้องน้องกูจะบวช
เดี๋ยวรอ
ไปพี่ตี
เราเลิกกันเราเลิกศึกกัน
อ๋อเราเลิกโอเค
เนี่ยคนที่รู้คนที่นั่งดูพี่อะพี่ตีก็นั่งสดทอมอยู่ตอนนี้
มาละ
ไอ้เหี้ยจุงนี่อย่างรั่วเมื่อวานนั่งเล่นเคาน์เตอร์อยู่ ดูดกัญชาแล้วเปิดไมค์ไว้อะ แล้วก็ยื่นให้แฟนเอาเธอเอาไปต่อสิแล้วคุยกันเป็นแล้วกูก็นั่งฟังแม่งดูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียจุงเขาไม่ซิปลีนพี่ไอ้จุงซิปทอม
แล้วเขาดึง แล้วเขาดึงยาวจัดเลยนะ
ดึงไม่ปอดมันอยู่ตรงไอเนี่ยปอดมันอยู่ตรงขาแล้วตอนนี้พี่ตีรู้ป่ะปอดมันยาวขนาดนั้นอะปอดมันแทรกไปอยู่ตรงขาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูยอมเลยสัตว์
ลมหายใจมันออกนิ้วโป้งตีนนะพี่รู้ป่ะปัจจุบันเนี่ย
บอกเวลากำลังดีเลยพี่ตี 4:50 เวลากำลังดีเลย ไอ้หวังเอานี่เร็วมาท่องเร็วเผื่อจะกูจะได้บุญบ้าง
อ่า
เขาบอกว่าคนบวชใหม่เนี่ยถ้าเขาท่องเนี่ยได้บุญนะแจ็คอันนี้จริงๆ
อ่ะงั้นฟังเลยครับ
คนบวชใหม่ถ้าเราไว้เนี่ย
บุญหน้าตาเป็นไงพี่
จะแต่บาป
หน้าตาคล้ายณเดชน์ แต่คล้ายณเดชน์อะ
คุณเคยดีด้วย
เออแต่ถ้าบาปเนี่ยเคยเห็นบ่อยอยู่ว่าหน้าตาเป็นไงเคยเห็นอยู่
ทำประจำเลยเรื่อง
เออ แต่บุญเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าเลย
เอาดิ
ช่วงนี้
อุกาสะวันทามิทันเต สัพพังอปะทังคมะทะเมทันเต มายากกังบุญยัง สามินาอนุโมทิกพังสามิยากับเอ้ยลืม การผมท่องจริงๆผมท่องได้นานยาวกว่านี้อีกนะ ก็มันเกิดมันเลยลืม
ธรรมะธรรเมพันเต
เขาบอกว่าถ้าเราตอนตายเนี่ยคือเราก็แค่นอนแบบไม่มีวันตื่นแค่นั้นเองพี่ หมายถึงว่าภาพในม่านตาเรา
อีกภพอะไรอะไรจะตีไปเรื่อยแล้วเนี่ย
กูว่ายังไงยังไงก็มีสิ่งรออยู่หลังความตายแน่นอน
ก็มีความฝันไง
ไป
ใช่
เอออาจจะเป็นความฝันที่เป็นนิรันดร์
ที่เรา ที่เราทำได้ไงความฝันที่เราทำได้จริงไง
หรือ
ไปอยู่กับไอ้เบิร์ดวันว่างๆไปตายแล้วไปไหนอ่ะไป
เมื่อกี้ผมน่าจะท่องเร็วไป
จริงๆนะเว้ยยังไงกูว่ามี มึงจะถ่ายกูฟังนาทีดิ
ฮะ ผมท่องได้ถึงแค่
มึง
ไอจีเรารูปหลังไอเป๊ปหน่อยนะไอจีเรารูปหลังไอเป๊ปหน่อยเดี๋ยวของขึ้นมันท่องบทสวดเนี่ย เดี๋ยวของมันขึ้นไอ้เหี้ยทำไงอะ
ตอนสวดมันมียถาด้วยเหรอ
ปีน
ตอนบวชมียถา
ใช่ ยถามันใช้บ่อย
ใช้กรวดน้ำนี่แต่ตอนบวชมันยังไม่ได้ใช้
เราว่ามันไม่เหมือนกันนะ
มันไม่มีเขาบอกไม่มียถายถามันไม่ถามตอนนู้นนี่
ตอนบวชมันไม่มี
ไม่ตอนเริ่มบวชอะตอนเริ่มบวชอะไม่มีแต่ว่าตอน
แล้วไอ้หวัง
แต่พี่หมายถึงว่าตอนบวชตอนเป็นพระเนี่ยสิ่งที่ใช้สุดเยอะสุดเนี่ยคือยถา
เอาแค่ตอนบวชก่อนไหมพี่เอาแค่ตอนบวชก่อนไหม
งานบุญงานอะไรเขาใช่ไหมพี่เวลาเขาเชิญไปใช่ไหม
ใช่
นิมนต์ไปอ๋อ
พี่ว่าเราจะไปเจอกันในฝันปะวะตอนตายอะ
เราจะไม่ได้เราไม่เจอกันในฝันหรอกเพราะเราตายไม่ได้ตายพร้อมกันนี่ ไม่มีทาง
ก็ไม่พร้อมกันแต่ยังไงก็ต้องเจอดีปะ
แต่ละคนจะมีจุดหมายต่างกัน พี่มองว่ายังไงก็มีต่างกันไม่อาจจะไปเกิดดาวอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
ถ้าเราตายพี่เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ Familie โอเคป่ะพี่